พบกันอีกแล้วนะคะกับแป้ง N and T Construction เสาเข็มไมโครไพล์นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ วันนี้นะคะ แป้งนะคะอยู่ไซต์งานลาดหลุมแก้วนะคะ ที่เขากำลังสร้างโรงงานแห่งใหม่นะคะ แป้งจะมาตอกเสาเข็มรับเครื่องจักรในโรงงาน ไซต์นี้นะคะ ใช้เสาเข็ม i18 นะคะ มาตรฐานโรงงานนะคะ ตอกเพื่อที่จะรองรับพื้นคอนกรีตสำหรับรับแท่นเครื่องจักรในโรงงาน ไปรับชมผลงานกันได้เลยค่ะ ทำไมนะคะถึงเลือกที่จะตอกเสาเข็มไมโครไพล์เพื่อรับพื้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตอกเลยนะคะ มันจะทำให้ดินยุบลง เมื่อดินยุบลงแล้วนะคะ พื้นก็จะยุบลงตามดิน ฉะนั้นทางผู้รับจ้างเขาจึงเลือกที่จะใช้เสาเข็มไมโครไพล์ในการตอกรับพื้นนะคะ ต้นนี้นะคะได้ท่อนที่สิบแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราลุยให้เต็มที่เอาปั้นจั่นเข้าสองตัวไปเลยนะคะ เพื่อที่จะจบงานได้ภายในสองวัน เราจะสัมภาษณ์มือวินนะคะ ปั้นจั่นตัวที่สองของเราที่เอาเข้าอยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะช่าง
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
บัวลอยครับ
อ๋อชื่อช่างบัวลอยนะคะเอ่อหน้างานยากยากง่ายมากแค่ไหนคะตรงเนี้ย
ก็ปกติดีครับไม่ยากไม่ไม่ง่ายครับพอต่อได้ครับ
อ๋อ ตอกลึกได้กี่เมตรคะ
เราได้สิบสิบหกเมตรห้าสิบครับเนี่ย
อ๋อได้โบแล้วคะโบที่กี่เซนคะ
ครับผม วันนี้ สิบครั้งได้สองเซนครับเนี่ย
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
เลือกไมโครไพล์ของ N and T Micropile นะคะ ท่านจะไม่ผิดหวังนะคะที่สำคัญนะคะ ทีมงานมาตรฐาน คุณภาพนะคะ เก็บรอยเชื่อมให้ทุกต้นนะคะ แล้วก็มีการเก็บคลิปวิดีโอภาพถ่ายส่งงานให้กับผู้ว่าจ้างทุกต้น เสาเข็มสวย คุณภาพ ขนาดเต็มไม่ตอกไม่โกงความลึกทำไมถึงจะไม่เลือก N and T Construction ล่ะคะ ยังไงฝากติดตามผลงานของ N and T Micropile ผ่านเพจ Facebook นะคะ N and T Micropile และต้องการตอกเสาเข็มติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สาม ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ สาม ห้า แปด แปด ขอบคุณค่ะ